มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่น้องแสนดีลูกสาวของโอ๋ภัคจีรา กับน้องนิรินทร์ลูกสาวของหนิงปณิตา ได้ปรากฏตัวในงานอีเวนต์โชว์ performance เป๊ะมาก อย่างกับศิลปินมืออาชีพทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัล ได้รับคำชมอย่างล้นหลาม วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูสามชั้นของโอ๋ภัคจีรา เด็กบ้านล้มละลาย พเนจรอาศัยบ้านคนอื่น เป็นหัวหน้าครอบครัวมาโดยตลอด สู่วันที่เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ให้ลูก สร้างบ้านให้เผื่อลูกมีครอบครัว หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวโอ๋ภัคจีรา มุ่งมั่นตั้งใจลดน้ำหนักจนหุ่นเริ่มกลับมาผอมเพรียวลงเรื่อยๆ ซึ่งก็ทำเอาหลายคนจับตามองไม่น้อย จนล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา โอ๋ภัคจีราก็ทำเอาหลายๆคนฮือฮาเมื่อปรากฏตัวในงานอีเวนต์พร้อมกับลูกสาวน้องแสนดี เพราะเธอมาพร้อมกับร่างทองหลังลดน้ำหนักลง ยี่สิบ กิโลกรัม ภายในระยะเวลาเพียง สี่ เดือนเท่านั้นส่วนลูกสาวน้องแสนดีในวัย สิบสอง ขวบต้องปรบมือให้แบบรัวๆ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ เพราะว่าเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกตั้งแต่เด็กๆ ชอบร้องเพลง ชอบเต้นให้พี่ๆได้เห็นกันเรื่อยๆ อีกทั้งยังสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเปียโน กีตาร์ ขิม ตีกลอง ร้องเพลงก็เพราะมากๆ ครบเครื่องแบบนี้พร้อมเดบิวต์ได้เลยค่ะ สำหรับบ้านของโอ๋ภัคจีราที่สร้างไว้ให้น้องแสนดี เตรียมพร้อมเพื่อลูกสาวมีครอบครัวนั้น หลังใหญ่โตอลังการไม่เบา เป็นบ้านสามชั้นสองหลังติดกัน ย่านใจกลางเมือง สร้างเพื่อลูกสาวสุดที่รักเพียงคนเดียว โดยบ้านหลังนี้เคยเปิดให้ทางรายการตีท้ายครัวไปชมมาแล้วด้วย โอ๋ภัคจีราเปิดใจไว้ว่าคุยกับอดีตสามีตอนสร้าง คือสร้างใหญ่ไปเลย เพื่ออนาคตน้องแสนดีมีครอบครัว พร้อมกับบอกเราว่าเธอเคยเตรียมพร้อมจะมีลูกสองคน ด้านบนเป็นห้องของลูกคนที่สอง แต่ปรากฏว่ามีลูกคนเดียว บ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นที่ตกแต่งไว้อย่างเรียบหรู โดยนุกพานุเดชมาช่วยตกแต่งบ้านให้ดูดีขึ้น ส่วนใหญ่เน้นโทนสีขาว ดูสว่าง สวยโล่งและโปร่งสบาย นอกจากนี้โอ๋ภัคจีรายังเผยถึงเส้นทางชีวิตก่อนเข้าวงการว่าที่บ้านล้มละลายตั้งแต่เด็กทำให้ไม่มีบ้านอยู่ เพราะต้องเอาบ้านไปขาย ซึ่งก่อนที่จะล้มละลายไม่มีใครมีอาชีพ เพราะอยู่แบบกงสีมาตลอด สุดท้ายเลยต้องออกไปพเนจร จากที่เคยมีบ้านหลังใหญ่ มีข้าวกินครบสามมื้อ ต้องไปอาศัยบ้านคนอื่น บ้านหลังแรกเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น บ้านของเพื่อนพ่อที่เอาไว้เก็บเครื่องจักรโรงงาน ซึ่งชั้นล่างเอาไว้วางเครื่องจักร ชั้นบนเป็นห้องเก่าๆสองห้อง และเนื่องจากบ้านค่อนข้างเก่า พอฝนตกก็มีน้ำรั่วแทบทุกจุด ตอนนั้นน้องเพิ่งคลอดและยังเล็กมาก เลยตัดสินใจกางร่มและอุ้มน้องออกมาหลบฝนที่ป้ายรถเมล์สุดท้ายหลังจากนั้นแม่เลยตัดสินใจพากันย้ายไปอยู่ที่บ้านป้าแต่เพราะมีทั้งแม่ตัวเธอเองและน้องๆอีกสองคนเลยต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ เพราะไม่อยากเป็นภาระใคร ซึ่งเป็นช่วงที่ชีวิตลำบากมากๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เห็นป้ายประกาศประกวด Miss Future Model Contest จึงลงประกวดแล้วได้ที่หนึ่ง ซึ่งรางวัลที่ได้ก็ไม่มาก แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการหารายได้ด้วยตัวเอง และหลังจากนั้นก็ลงประกวดเรื่อยๆ เพราะเป็นช่องทางที่ทำให้มีรายได้ เริ่มจากอุบวิริยะ ชวนประกวด Miss Motor Show ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ช่วยเปิดทางให้มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ทั้งงานละครและงานพิธีกรในรายการต่างๆ รวมถึงรายการตีท้ายครัวด้วย จนสามารถหาเงินมาเลี้ยงดูแม่กับน้องๆ ได้กลายมาเป็นหัวหน้าครอบครัวจนถึงทุกวันนี้ ส่วนในตอนนี้โอ๋ภัคจีราก็สนับสนุนลูกสาวทุกอย่างอย่างเต็มที่ น้องแสนดีมีความสามารถในหลายๆด้าน ต้องยกความดีความชอบให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ